สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาให้ความรู้อีกแล้วเกี่ยวกับสารชีวโมเลกุลประเภทต่อมานะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ จะมีหน่วยย่อยเล็กๆ ที่เราเรียกกันว่ากลูโคสนั่นเองค่ะ แล้วก็โครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะเป็น เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสารชีวโมเลกุลค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคาร์โบไฮเดรตกันนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะจะมีหน่วยย่อยเล็กๆ ที่เรียกว่ากลูโคสค่ะ โครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะประกอบไปด้วยโซ่ตรงและก็ริงค่ะ หน้าที่ของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตจะเป็นแหล่งพลังงานหลัก คาร์โบไฮเดรตนะคะจะถูกย่อยแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกลูโคสซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของเซลล์ค่ะ โดยเฉพาะสมองและก็กล้ามเนื้อค่ะ สองนะคะ คาร์โบไฮเดรตจะมีหน้าที่สำรองพลังงานค่ะ ส่วนที่ร่างกายใช้ไม่หมดนะคะ จะถูกเก็บไปเป็นไกลโคเจนในตับและก็กล้ามเนื้อค่ะ เพื่อนำมาใช้ในภายหลังเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ ต่อมานะคะ คาร์โบไฮเดรตจะช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมของไขมันค่ะ หากร่างกายของเรานะคะ ได้รับคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอ ร่างกายจะเผาผลาญไขมันแทนค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดสารคีโตนที่อาจเป็นอันตรายได้ค่ะ และสี่นะคะ เป็นส่วนประกอบของเซลล์และก็เนื้อเยื่อค่ะ คาร์โบไฮเดรตบางชนิดนะคะ เช่น ไกลโคโปรตีน แล้วก็ไกลโคลิปิดนะคะ จะมีบทบาทในการสร้างเซลล์และก็สื่อสารระหว่างเซลล์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ช่วยในระบบย่อยอาหารค่ะ ใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นะคะ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง จะช่วยในการทำงานของลำไส้ ลดอาการท้องผูก และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ ประเภทของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะจะประกอบไปด้วย เออจะมีหลากหลายประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะก็คือน้ำตาลอัลโดสค่ะ น้ำตาลอัลโดสนะคะ ก็อย่างเช่นกลูโคส ประเภทที่สองก็คือน้ำตาลคีโตสค่ะ เช่นฟรุกโทสค่ะ ประเภทที่สามก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือเราเรียกกันว่าโมโนแซคคาไรด์นะคะ จะได้แก่กลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโทสค่ะ แล้วก็น้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ หรือเราเรียกกันว่าไดแซคคาไรด์นะคะ จะเชื่อมกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก bond นะคะ หรือว่าพันธะไกลโคซิดิกนั่นเอง ได้แก่มอลโตส แลคโตส และก็ซูโครสค่ะ ซึ่งมอลโตสนะคะจะเกิดจากกลูโคสจับกับกลูโคส แลคโตสเกิดจากกลูโคสจับกับกาแลคโตส ซูโครสนะคะจะเกิดจากกลูโคสจับกับฟรุกโทสนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือโพลีแซคคาไรด์นะคะ จะมีแป้งได้แก่ อะไมโลสและก็อะไมโลเพคตินค่ะ หรือว่าไกลโคเจน เซลลูโลส และก็ไคตินนั่นเองค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับสารชีวโมเลกุล เรื่องคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพื่อนๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยย่อยของคาร์โบไฮเดรตโครงสร้าง หน้าที่ แล้วก็ประเภทต่างๆของคาร์โบไฮเดรตนะคะ เดี๋ยวสารชีวโมเลกุลชนิดสุดท้ายชนิดอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ